แม่ก่อนแก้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 กัน
โอเค
ทำรูบิกให้แม่แก้นะ
อืม
อึ๊บอึ๊บอืม ทำให้มันหายหายไปก่อนให้มันกระจายกระจายเลย โอเคมา นี่ให้แม่แก้ อย่างแรกก็ทำเครื่องหมายบวกก่อน สีขาวล้อมสีเหลือง ได้ละเครื่องหมายบวก ต่อไปก็ดูว่าสีขาวอันนี้สีอะไรสีเขียวก็มาหาจุดสีเขียวแล้วก็ลงข้างล่างอันนี้เป็นสีแดง ก็สีแดงคู่กับสีแดงแล้วก็ลงข้างล่างสีขาวกับสีน้ำเงินไปหาสีน้ำเงินก่อนแล้วก็ลงข้างล่าง นี่เป็นสีส้มไปที่สีส้มเลยแล้วก็เอาลงข้างล่างแล้วก็ได้อย่างนี้ สีขาวเหลืออีกสี่จุดแล้วก็เอาสีขาวมาก่อนดูได้สีขาวคู่กับสีแดงก็ไปหาจุดตรงนี้ก็ลากข้างบนลง สีขาวกับสีแดงก็หมุนให้ไปเจอกับสีแดงจุดนี้แล้วก็เลื่อนขึ้น นี่สีขาวกับสีส้มก็ไปหาสีส้มที่อยู่ตรงกลาง นี่เป็นอย่างนี้แล้วก็ขึ้น เดี๋ยวอีกลูกหนึ่งสีขาวอยู่ข้างบนแล้วก็ปรับให้สีขาวมาอยู่ข้างๆอ่าอย่างนี้ไปสีส้ม ได้ละสีขาวครบแล้วต่อไปก็ทำตรงนี้ให้เป็น สองแถวก่อน
I got pregnant by my force when I was forty years old. But what happened next ruined my life.
ได้ละสีขาวกับสองแถวยังไม่ได้ได้สองแถวแล้วข้างบนก็ทำเป็นสีเหลืองเครื่องหมายบวก ได้แล้วเครื่องหมายบวกก็เป็นรูปปลาต่อไปก็หมุน ได้แล้วสีเหลืองแล้วก็สีขาวแล้วก็ล้อมรอบ นี่เป็นก้ามปูเอาก้ามปูไว้ข้างขวา ข้างขวาก็เอาสีขาวไว้ข้างหน้าเราหมุนข้างบนข้างขวาสองรอบข้างล่างสองรอบข้างบน ก็ลง ก็หมุน ทีนี้ก็เป็นก้ามปูสาม แล้วก็หน้าเต็มหนึ่งเอาหน้าเต็มไว้ข้างหน้าเราแล้วก็หมุนสองรอบ ข้างหน้าหนึ่งรอบใช่ไหม ไม่ใช่แล้วก็หาสีส้มสีน้ำเงินมาก่อน ขวาหนึ่งรอบซ้ายหนึ่งรอบหมุนสองรอบกด โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว